สวัสดีค่ะ โอเคจันทบุรี ดอท คอม จะพาท่านไปที่ สวนเจริญชัย จังหวัดจันทบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพริ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี การเดินทาง จะอยู่ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีค่ะสวนเจริญชัย
สวนท่องเที่ยว ประเภทในสวนผลไม้เนี่ยต้องเป็นสวนผลไม้ผสม มีผลไม้ทุกชนิดในสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดลองกองสละนะครับ หรือมีผลไม้อื่นที่เสริมเข้าไปจะต้องมีให้หลากหลายนะครับ ในสวนเจริญชัยนี่ก็จะมีทุเรียน ทุเรียนเรามีก้านยาว หมอนทอง ชะนี นกหยิบ พวงมณี เงาะเรามีเงาะโรงเรียน เงาะสีชมพูพื้นเมืองอร่อยมาก เงาะสีทองนะครับ ลองกอง มังคุด แล้วก็สละสุมาลี เรามีต้นให้ดู ในสวนเรายังมีพิเศษอีกก็คือ ในสวนเราปลูกโกโก้มากที่สุดในในเขตจันทร์นะครับ โกโก้ก็คือเอ่อลูกที่เอามาทำน้ำโกโก้ แล้วก็มาสกัดทำช็อกโกแลต white chocolate dark chocolate นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นตัวเสริม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูภาพข้างในสวนกันนะครับ
ต้นโกโก้
เกษตรกรทั่วไปเลย ให้คุณมีที่อยู่คุณปลูกเลยนะครับ เพราะว่าอีนี่ออกผลทุกเดือน เก็บขายได้ทุกเดือน โกโก้ขายแล้วเอามาเลี้ยงมังคุดออกปีละครั้ง เลี้ยงลองกอง เลี้ยงทุเรียนนะครับ อีนี่น้ำบ่อทรายพอให้มีกินมีใช้ซื้อค่าปุ๋ยนะครับ นี่เป็นสวนเดียวในจันทบุรีที่มีโกโก้ให้ท่านดู แต่ท่านมาเที่ยวเนี่ยนะครับ เป็นคณะเนี่ยเราก็จะตัดมาแล้วก็เราก็จะผ่าเอาเม็ดข้างในที่เขาไปทำโกโก้เนี่ยเอาไว้ให้ท่านได้ชิมนะครับ ว่าสัมผัสของการได้กินเม็ดโกโก้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ที่เขาเอาไปสกัดทำช็อกโกแลตนะครับ white chocolate dark chocolate นะครับเมืองไทยเริ่มนิยมแล้วเมื่อก่อนนี้ส่งไปทำนอกทีนี้จะเริ่มสกัดเองแล้วนะครับ
ลองกอง
ความหวานไม่หวานนี่อยู่ที่อายุของมันนะครับในในมัดเดียวกันเนี่ยอาจจะหวานไม่หมดเหมือนกันทุกลูกก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาดอกมันบานเนี่ยมันบานไม่พร้อมกันนะฮะนึกออกไหมแล้วอันนี้อันนี้อย่างรุ่นนี้เนี่ยครับรุ่นนี้เนี่ยอีกโอ้โหอีกตั้งสองเดือนน่าจะได้นะฮะสองเดือน แต่ถ้าเป็นเป็นมัดนี้นะเป็นมัดนี้เนี่ยอ่านี่อีกสักสิบห้าวันก็น่าจะกินได้แล้วครับนะฮะความแก่ความเหลืองมันจะเหลืองไล่กันมาแล้วทีนี้เป็นลองกองมันมีหลากหลายมาก คิดว่าจะถึงเดือนสิงหาเนี่ย
บ่อน้ำ
เมืองจันทร์เคยแล้งหนักๆอยู่ปีหนึ่ง นะครับฝนไม่ตกเลยปรากฏว่ายอดมังคุดแดงหมดเลยทำท่าจะตายเพราะว่า น้ำเค็มมันซึมเข้ามาใต้มันเป็นกระซ้านะคุดกันไปสี่เมตรนี่เจอกระซ้าแล้ว นะครับบางที่นะดอนผีหลอกเนี่ยนะที่ที่คำบางเนาะ นะครับนี่อย่างนี้น้ำใต้ดินถ้าเกิดน้ำใต้ดินสูงอันนี้ก็จะสูงตามนะครับแล้วเราเรามีระบบชลประทานซึ่งมาจากเขาสะบาบนะครับเป็นคลองไส้ไก่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย อันนี้จำเป็นชี้มาให้ดูว่าเนี่ยชาวสวนต้องมีบ่อ
อันนี้มันอยู่ที่แร่ธาตุในดิน เพราะฉะนั้นน้ำมันถึงได้เป็น
ดูครับสีมันก็จะเป็นอย่างนี้เองแล้วก็
สีสวย
แดด แดดถ้าแดดแจ๋ปั๊บก็จะใสกว่านี้
ต้นเงาะ
คุณนะครับพันธุ์พื้นเมืองที่เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วแต่ในสวนเจริญชัยมีให้ท่านได้รับประทาน นะครับอันนี้ยังยืนยันอยู่ว่าของเราเนี่ยนี่ยังอันนี้ยังไม่ยังไม่แดงจัดนะครับเงาะสีชมพูที่จะแดงจากขนเข้าไปหาลูกนะครับ นะแต่เงาะโรงเรียนเนี่ยแดงจากลูกออกมาหาขนนะขนจะเขียวแล้วค่อยๆแดงทีหลัง นี่เราในสวนเราให้ความรู้ไปไปพร้อมกันนะครับอ่านี่จะถ่ายรูปก็เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจัดฉากให้ดูดูรูปถ่ายผมแล้วเดี๋ยวผมจะสวยไหมจะดีไหม เห็นไหมฮะ
สละ
แล้วก็ใช้ธรรมชาติผสมแล้วก็บางทีคนต้องช่วยผสมถ้าไม่ผสมเขาก็จะฝ่อ นะครับ ฝ่อนะครับแต่ถ้าผสมติดเขาก็จะเป็นติดอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ออกดอก ถึง เก็บเกี่ยวกินได้เนี่ยของสละเนี่ยเก้าเดือนนะครับ ใช้เวลาถึงเก้าเดือนนี้ชาวสวนอันนี้ก็ของผมปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับ ถ้าชาวสวนนี่เขาทำสละจริงเนี่ยเขาพอพอติดแล้วเขาจะต้องเอาถุงมามาห่อ เพื่อจะรักษาสีรักษาผิว นะอันนี้เสร็จแล้วก็มาเปิดดูถ้าเกิดไม่มารักษาเนี่ยบางทีก็ลอกกระถิกอะไรพวกนี้ก็บางทีสัตว์อะไรมามาขุดนะครับเห็นหนามก็แหลมๆอย่างนี้นะครับช้างกินได้นะครับช้างเขาไม่กลัว นะครับ สวนที่อยู่แถวทับนครที่อยู่แถว
เขาก็เอางวงกิน
มะขาม เขาเอาหาทางของเขาไปเอามาได้แล้วกันตรงไหนหวานตรงนี้เขาจะรู้นะครับอันนี้ของเราไม่ได้ดูแลมันดีเท่าไหร่นะครับธรรมชาติธรรม
ผลได้เลย ทุเรียน
นะข้างบนนี่คือชะนีนะครับดู ลูกลูกก่อนนะครับไล่มาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยนะฮะโอ้นี่นี่ชะนี ชะนีนี่สวยมาก ลูกโตมาก นะครับอืม นี่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวดูส่วนตรงนี้ นะครับตรงนี้นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ อยู่ที่เก่าเลยครับอยู่ที่เก่าตรงนู้น ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ นะมันเป็นฟอร์มของต้นไม้ครับสวยไหมครับสวยงามไหมครับกิ่งของเขาเองธรรมชาติของเขาเองนะใครๆก็มาถ่ายรูปที่นี่บางคนก็มาถ่ายกับ ตัวเล็กแค่นี้เอาหน้ามายื่นตรงนี้แล้วก็ถ่ายภาพแคบๆออกมาสีสวยมากนะครับอันนี้นะแล้วจุดนี้เรายังมีลูกนั้นนะลูกนั้นได้ไหม ลูกนั้นได้ไหมลูกนั้นเราถ่ายรูปได้มาครอบครัวนะครับ ต้องสูงมากนะ
ร่องน้ำ
บรรพบุรุษของชาวสวนเนี่ยได้คิดเอาไว้นะครับว่ามีน้ำมาเนี่ยเราทำทางให้น้ำไปเอออันนี้ผ่านตั้งประมาณยี่สิบกว่าสวนนะครับ ไหลไปเรื่อยนะครับยันสวนสุดท้ายนั่นแหละนะหน้าน้ำมันก็ไม่ไม่ปิดนะแต่หน้าอ่าว่าไง เออหน้าหน้า อ่าทั้งปีทีนี้แต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยเขาจะมีวันเปิดวันปิดกันชาวสวนก็จะรู้กติกากันอยู่ว่าเปิดกี่วันปิดกี่วันผ่านเขาแล้วก็เปิดมาใครอยากจะรดน้ำต้นไม้ใครอยากเอาเข้าสวนก็เข้าถือว่าเป็นเวรทางนี้ก็คือการบริหารจัดการน้ำของชาวสวนนั่นเอง
อย่างหน้าน้ำเยอะ
มีมาก่อนระบบชลประทานของหลวงอีกนะ
ๆอืม
นะครับอันนี้ หน้าน้ำก็
ถ้าน้ำเยอะๆนี่เต็มนี่
โอ้มานี่เลยครับมีถึงขอบนี่เลยนะถึงขอบนี่เลยแต่ว่าสีจะขุ่นหน่อยนะถ้าฝนตกบนเขาเยอะเนาะ
อืม ค่ะ
จะมาพรักเลยนะ อันนี้นี่คือหัวใจหัวใจของชาวสวนเหมือนกับน้ำใต้ดินเมื่อสักครู่
วิธีเก็บมังคุด
ไม่ไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ยังไม่ยังไม่ขึ้นเส้นเลือด เนี่ยเขาก็จะเอาใส่เข้าไปอย่างนี้
ช้อนอย่างนี้แล้วก็ตวัด
นะครับเอ่อ นะแหวกเข้าไป นะครับอยู่อย่างนี้ แล้วก็บิด นะครับบิดซ้ายก็ได้บิดขวาก็ได้นะครับ แล้วก็ก็จะหลุดหล่นลงมานะครับอ่า อันนี้ยังนึกภาพไม่เห็นต้องไปเอาลูกปลานี่สอดเข้าไปนะสอดเข้าไปอย่างนี้ ให้ตัวนี้เข้ามาในร่องนะเข้ามาในร่องอย่างนี้นะครับพอเข้ามาแล้วปั๊บก็บิด
ก็บิดนิดนึง
บิดปั๊บแล้วก็หลุด
ก็หลุด
นะครับพอหลุดแล้วก็บางทีก็สองลูกสามลูกแล้วลงมาทีหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ลูกนี้ก็เก็บถือว่าเก็บดำ เก็บดำคาต้นอันนี้อย่างนี้อร่อยหวานแต่ถ้าจะเก็บไปขายส่งต่างจังหวัดหรือส่งนอกนี่ก็ต้องเอาประเภทขึ้นเส้นเลือดแค่สีม่วงๆขึ้นมาเป็นเส้นๆนะชาวสวนก็จะเก็บแล้วแล้วก็ไปดำเอาปลายทางไปดำเมืองจีนไปดำเชียงใหม่ไปดำที่หนองคาย
ผิวเขาก็จะเขียวๆอย่างนี้แต่ก็จะเป็นเส้นเลือด
อาจจะเขียวอย่างนี้จะเป็นเส้นเลือดที่เป็นสีน้ำตาลน้ำสีม่วงๆนี่ขึ้นมาแล้วนั่นคือแก่แล้วเพียงแต่ว่าถ้ารอให้มันดำบนต้นเนี่ยนะครับดำมากไปเนี่ยถ้าส่งอย่างนี้ไปเนี่ยพอไปถึงปลายทางจะดำมาก
อาจจะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองคนพอดำมากก็ไม่ค่อยชอบ
อืม
นะครับแต่ความจริงดำมากๆเนี่ยหวานอร่อยนะครับ
ทุเรียนพวงมณี
กิ่งนะครับ อันนี้เราธรรมชาติ ไม่ไม่ตัดไม่เด็ดทิ้งเลยเพราะว่าลูกเขาเป็นพันธุ์เล็กอยู่แล้วนะครับ อร่อยมากเนื้อสีสวย นะฮะแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องกินทุเรียนพวงมณีหล่น หล่นเช้าแล้วกินเลยโอ้โหจะอร่อยมากคือแก่เต็มที่ นะครับแต่ถ้าที่สวนเราจะตัดเก้าสิบ เก้าสิบห้า นะฮะรสชาติก็จะดีมาก นะครับ นี่นี่คือความหลากหลายของสวนท่องเที่ยวต้องมีให้ให้เยอะให้ดูให้ทั่วให้มีให้ครบ วิทยาศาสตร์เขาเป็นอะไรไม่รู้แต่เราเรียกชันโรง ชันโรงนี่ก็เป็นตัวช่วยในการผสมเกสรดอกไม้เกสรผลไม้แล้วน้ำผึ้งหรือน้ำหวานเขา เป็นเป็นตัวเสริมนะครับไม่ได้เป็นตัวหลักแต่น้ำหวานเขาก็ลิตรหนึ่งก็คือพันซีซีเนี่ยสองพันบาท นะครับเพราะว่าตัวเขาเล็กน้ำหวานเขาลังหนึ่งก็ได้น้อยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากเพราะรัศมีทำกินสามร้อยเมตรที่นี่แต่เขาไม่ชอบยาฆ่าแมลง ไม่เยอะไม่ชอบยาฆ่าหญ้านะครับอันนี้สวนเรานี่เลี้ยงได้ เพราะว่าเรา เรา ไม่ใช้ยา นะครับ ตอนต้นๆเนี่ยอาจจะไม่มีปุ๋ยเคมีแต่เราจะไม่นิยมฉีดหญ้าหญ้าให้ตายนะครับเราจะตัดแล้วเอาหญ้าเนี่ยหมักไป นะฮะในหน้าแล้งเราก็จะปล่อยให้มันรกแล้วพอพอถึงเราจะตัดจริงแล้วก็ตัดแล้วก็กอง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 มันก็คือปุ๋ยเพราะฉะนั้นเวลาเดินมาเนี่ยจะดู นะครับชันโรงนี่มีประโยชน์มากนะครับ มีตั้งห้าภูหกภูติดเต็มเลยเป่งเลย นะฮะเนี่ย นี่ต้นอายุมาก แต่เป็นพันธุ์ดีเนื้ออร่อยมาก นะครับปีที่แล้วเนี่ย ปลายปลายฤดูนะคนมาเที่ยวปลายปลายฤดูจะได้เปรียบหน่อยทุเรียนเราจะสุกหล่นทุกวัน หมอนทองหล่นกินมาโอ้โหมันมันอร่อยมากนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่เขาชอบกินพอดีพอดีนะถ้าคนที่ชอบกินห่ามเนี่ยก็ต้องเป็นเป็นตัดคือบางคนก็ชอบแข็งนอกนุ่มในพวกวัยรุ่นเดี๋ยวนี้จะชอบแบบนี้กินไม่มากอ่า หวานแต่ว่านิ่มๆกรอบๆต้นนี้หมอนทองต้นนี้ก้านยาว นะปลูกคู่กันทีนี้เวลามันเขาโตขึ้นมาเนี่ยกิ่งเขาก็จะช่วยกันนะครับแล้วเวลาเราโยงโยงง่ายเนาะเก็บเก็บง่ายหน่อยแต่ว่าเวลาโยนลูกลงมานี่มันจะเกะกะกิ่งก็แล้วแต่อันนี้เป็นเทคนิควิธีการแล้วแต่แต่ละสวน นี่หมอนทองนะครับ จุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปของลองกองนะครับตอนนี้เราเหลืองมากแล้วก็นักท่องเที่ยวจะไปยืนข้างหลังนี่นะครับอย่างนี้แล้วก็เอามือชู นะครับก็แล้วแต่ นะครับก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกกลับไปนะอันนี้ก็ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่เท่าที่ควรแต่คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะต้องตัดแล้ว อาทิตย์หน้าผมต้องไปหาที่ถ่ายรูปใหม่แล้วเพราะว่า มันแก่แล้วเราไม่ตัดมันก็จะร่วงมันจะร่วงนะครับแล้วก็ต้องตัดเอาไปขาย นะครับอันนี้ก็ ลองกองเริ่มออกแล้ว นะคือถ้าต้นเงาะเนี่ยถ้ามันใหญ่มากมันจะพุ่มใหญ่มากแล้วก็กิ่งมันจะไปอยู่อะไรต่างๆจะเก็บยากมาก
เราก็ต้องตัดแต่งเขา
นะครับแล้วก็ผลผลิตก็จะลูกเล็กลงนะครับแล้วก็ตัดแต่งทำสาว นะครับตัดแต่งคืนนี้แต่งเตี้ยเลยให้เขาแตกยอดใหม่มาปีที่แรกปีที่หนึ่งก็ยังไม่ได้ผลต้องเอาผลปีที่สองนะครับ อันนี้ เงาะสีชมพู พื้นเมืองนะครับอันนี้ยังไม่แก่จัดนะครับแก่จัดจะต้องข้างในนี่ชมพูไปด้วยเงาะสีชมพูนี่เขาจะชมพูจะแดงจากจากจากลูกเข้าไป อันนี้ลูกนี้หวานล่อนนะครับใครไม่ไม่เคยทานเนี่ยนะอร่อยมาก หวานล่อนนะให้ผมกินเองไหมหรือว่าให้คนอื่นกินนะมาทางนี้กินได้กันกินแทนหน่อย กินแทนหน่อยกินแทนหน่อยกินแทนหน่อย ผมให้ชิมให้ชิมให้ชิม ถ้าบุฟเฟ่นะถ้าบุฟเฟ่ผมเก็บแจกคนละลูกเลยนี่ ลองดูนะหวานล่อนไหมนะครับว่าโรงเรียนสู้ได้ไหมนะครับ อ่านี่อันนี้ผมจำเป็นต้องให้สัมผัสนะให้สัมผัสอ่าเห็นไหมครับเห็นไหมเข้าไปทั้งลูกเลยครับ ร่อนร่อน นะครับนี่คือเสน่ห์ของเงาะสีชมพูแล้วเราสวนเรามีเงาะสีทองด้วยแต่ปีนี้ออกน้อย นะครับก็ไฮไลท์ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มาเลยครับมาเลยไฮไลท์ถ่าย นะฮะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ แชร์กล้องอยู่นี้กล้องอยู่ มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ก็เห็นข้างหลังก็เห็นนะฮะ เห็นไหมครับ เจาะเข้าไปเห็นข้างหลัง จะอะไรก็ว่าไปนะ
ที่ไม่ติดมือเหรอ
นี่การยาวนะกล้องกล้องมาเตรียมไว้ นี่ตะกร้าใส่เปลือกนะครับตะกร้าใส่เปลือก นะ อ่า อ้าวพลูแรก นะครับเดี๋ยวใครอยากกินมารับไปเลยนะ ขอกล้องมาครับให้เจ้าของกล้องก่อนเนาะ อ่ากำลังพอดีกินนะโชว์โชว์กล้องนี้หน่อยดิอ่าอ่าเอาทิ้งนู้นครับโอ้โหเอานี่ออกนี่ อ่า อ้าวน้องถือ ถือถือถืออย่างนี้